บรรยากาศการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้มีรัฐมนตรีหลายคนที่ลาประชุมเนื่องจากพักรักษาตัวจากการผ่าตัดติดโควิดรวมถึงติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศจึงไม่สามารถประชุมได้พร้อมจับตาพรรคการเมืองเนื้อหอมหลังมีกระแสข่าวว่ามีบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกินกว่า10คนติดต่อขอย้ายมาซบพรรคการเมืองนี้ค่ะ การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีคณะรัฐมนตรีหลายคนที่ลาประชุมด้วยหลักเหตุปัจจัยไม่ว่าจะเป็นนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดเปลี่ยนเลนตาณโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รวมถึงนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เดินทางไปปฏิบัติภารกิจการประชุมระดับรัฐมนตรีว่าด้วยการปฏิบัติการรักษาสันติภาพภายใต้กรอบสหประชาชาติครั้งที่ 6 ณ กรุงเบอร์ลินสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีจึงไม่สามารถเข้าประชุมได้ ขณะที่นางนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นั่งรถเข็นขึ้นทางลาดเพื่อเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีเนื่องจากประสบอุบัติเหตุตกบันไดทำให้กระดูกข้อเท้าแตกตั้งแต่สิ้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยได้เปิดเผยก่อนเข้าประชุมในฐานะหัวหน้าพรรคกล้าธรรมหลังจากที่นางสาวกฤษชีวธรรมานนท์สสพรรคประชาชนแถลงยุติบทบาทกับพรรคเดิมและจะย้ายมาอยู่กับพรรคกล้าธรรมว่ามีสสติดต่อขอร่วมพรรคเรื่อยๆทั้งมาเดี่ยวและมาพร้อมกันเป็นกลุ่มรวมแล้วน่าจะเกิน10คนพร้อมยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้ซื้อตัวสสด้วยการจ่ายเงิน55ล้านบาทพร้อมให้เงินเดือนอีก 250,000 บาทและรถประจำตำแหน่งอีกทั้งย้ำว่าไม่ได้มีเป้าประสงค์ที่รับสสเพิ่มเพื่อหวังเพิ่มเก้าอี้รัฐมนตรีไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกันเลย เพราะว่าอย่างที่ทุกท่านเข้าใจอะค่ะ เวลาฟอร์มรัฐบาลนะสัดส่วนมันตกลงอะไรกันไปแล้ว ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงในระหว่างทางมันต้องคุยกันใหม่หมดเลย แล้วเราก็ไม่ได้ อย่างที่ท่านธรรมนัสก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า อันนี้ไม่ใช่เป้าประสงค์ในการจะมาเจรจาต่อรอง เราต้องการสร้างบ้านเรา ให้เข้มแข็ง แล้วก็ถ้ามีคนที่มีอุดมการณ์ตรงกันอยากจะมาทำงานด้วยกันเนี่ยเราก็เปิดกว้างเสมอค่ะ
ตอนนี้ยังคงมีติดต่อมาเรื่อยๆไหมคะจากหลายหลาย
มี <laughs> เป็นค่อยๆคุยไปก็หลาย
ด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติได้เปิดเผยถึงกรณีเดียวกันนี้โดยมองว่าเป็นเอกสิทธิ์ของสสที่จะขยับขยายไปอยู่พรรคต่างๆส่วนที่มีกระแสข่าวว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะทาบทามนางสาวกฤษเข้าพรรคนายสุชาติระบุว่ายินดีต้อนรับผู้ที่ยึดมั่นในอุดมการณ์เดียวกันเข้ามาทำงานร่วมกันส่วนกระแสข่าวว่าตนเองจะย้ายพรรคนั้นยืนยันว่าขณะนี้ยังอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติเหมือนเดิมแต่วันข้างหน้ายังไม่สามารถบอกได้ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ในวันนี้เรายังอยู่พรรค รวมไทยสร้างชาตินะครับแต่ในวันข้างหน้าเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าเพราะเราดูตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆผมเองก็ย้ายมาทุกพรรคแล้วนะเป็นมา ตามวาระต่างๆแต่เป็นปี54ก็พรรคหนึ่งปี62ก็พรรคหนึ่งแล้วก็ปี66ก็อีกพรรคหนึ่งอันนี้เราไม่สามารถบอกได้เพราะ
ขณะที่นายชูศักดิ์ สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุถึงคดีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่พักรักษาตัวชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจซึ่งศาลฎีกาจะไต่สวนรวมถึงคดีหัวเลือกสวว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมจึงไม่ใช่ตัวชี้วัดที่จะทำให้การเมืองเข้าสู่ทางตันเพราะเป็นคนละเรื่องกัน ส่วนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 นายชูศักดิ์ระบุว่าร่างผ่านความเห็นชอบโดยคณะรัฐมนตรีอีกทางพรรคร่วมรัฐบาลก็เห็นชอบไม่มีอะไรที่จะทำให้เป็นปัญหา เช่นเดียวกับนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เชื่อว่าการพิจารณาจะเป็นไปตามปฏิทินไม่เช่นนั้นจะทำให้งบการลงทุนและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศชะลอตัว สำหรับวาระการประชุมที่น่าสนใจในวันนี้จับตาว่าโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งจะผ่านการเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีหรือไม่คาดว่าโครงการจะเริ่มใช้ได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างเตรียมระบบเพื่อให้ผู้ประกอบการลงทะเบียน คุณผู้ชมคะขณะนี้ค่ะการประชุมคณะรัฐมนตรีได้เสร็จสิ้นลงแล้วโดยบ่ายโมงตรงวันนี้นายกรัฐมนตรีได้เรียกผู้แทนจากส่วนราชการรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมหารือร่วมกันเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนใต้เพื่อถกหามาตรการในการแก้ไขรวมถึงป้องกันเพื่อคืนความสงบสุขความปลอดภัยและความอยู่ดีกินดีให้กับคนในพื้นที่ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวทั้งหมดนี้นะคะคือบรรยากาศล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาลช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ